สวัสดีเจ้าวันนี้เราอยู่ที่ร้านมานโซนะคะที่ปงเดี๋ยววันนี้ มาแวะกินเนื้อย่างก่อนจะกลับมันจะขายเป็นเซตนะคะเซตละ400กว่ากับ200กว่าน่ากินมากฉันเห็นในรีวิว ฉันก็เลยตามมา ก็แบบ พวก เนื้อหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เยอะก็จะเป็นเนื้อไทยกับวากิวเนาะแต่วันนี้เราสั่งเป็นเซตวากิวนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวกันใครที่อยู่ปงก็แวะมากินได้นะก็ถามว่าราคาก็ ก็กลางๆนะคะไม่ได้แพงไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ ต้องรอดูที่คุณภาพเนาะแล้วก็วัตถุดิบเขาว่าจะสดไหมฉ่ำๆไหมอะไร เดี๋ยวฉันจะให้ดูบรรยากาศร้านคร่าวๆนะคะเดี๋ยวมาดูอาหารกันถ้ามาแล้วเนาะ แต่ร้านสวยนะ ชื่อร้านมานโซนะคะ นี้จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบ
นี่
คือแบบญี่ปุ่นอันนี้อุ๊ยอันนี้คนรักของเราเองแต่เราไม่รักเขาแล้วเรายังหาผัวใหม่อยู่ค่ะ สวยนะเห็นไหม ไม่ได้กะโหลกกะลานะเธอนี่เห็นไหมเขาจะมีเตาให้มีแบบที่ดูดควันให้ อะไรอย่างเงี้ย มุมถ่ายรูปร้านก็สามารถถ่ายได้อยู่นะข้างหน้าร้านก็โอเคหรือว่าจะกินแบบ outdoor ก็ได้มีแอร์นะจ๊ะ
คือแบบร้านญี่ปุ่นยากินิคุ
ฟีลแบบร้านญี่ปุ่นยากินิคุประมาณนั้นวันนี้เราก็สั่งโซจูมันจะแบบว่าอุ๊ยโต๊ะข้างหลังเห็นไหมไฟพุ่งลุกแล้วอะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอาหารมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะมาแล้วค่ะของที่เอามาถึงอันนี้จะสั่งเป็น หมึกวาซาบิที่นี่จะใช้เป็น หมึกที่สุกแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็ เป็นเนื้อวากิวที่เราสั่งมานะเจ้าเป็นเซตเนื้ออันนี้400กว่าบาท โอเคเลยนะอันนี้ก็จะเป็น เซตผักนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะเนี่ยเตามาละ นี่จะมีกิมจิโรยแล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่น แล้วเรามาลองชิมดูนะคะ มันอร่อยมากมันแบบ คือเนื้อวากิวคือราคาไม่สูงนะแล้วก็เนื้อแบบละมุนอร่อยมากสดสุดๆอร่อยไหม
จริง อร่อยอยู่
ไหนกินให้ดูหน่อย
อืม
อร่อยเนาะ
มันไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มแล้วแค่ใส่เกลือก็อร่อยแล้ว
ใช่ อันนี้เราจะมีนะจ๊ะป๊อกป๊อก เพิ่มอรรถรสในการทาน มันไหม้ดึงออกดึงออกเร็วๆ ถั่วไหม้แล้ว นี่เราเปิดแล้วเหรอเนี่ยอร่อย
เมื่อวานดูอะไรสักอย่าง
แม่ราคานี้อร่อยมากดูเนื้อแบบดีอ่ะเนี่ย ฉ่ำมากกินกับแค่เกลือฮิมาลายันก็คืออร่อยเลย อืม เนื้อเขาสดมากจริงๆนะ อร่อยมาก ใคร ใครที่อยู่ปงนะแวะมากินรับรองไม่ผิดหวังเซตหนึ่ง400กว่าบาทเงี้ยแบบได้เยอะนะ
แต่ของดีจริง
ของดีมาก ยอมรับเลยว่าของดีสุดๆอยู่เชียงใหม่ราคานี้ไม่ได้นะ บอกเลยว่าจะมากินบ่อยๆแน่นอนเพราะว่า เนื้อหอมมากมันหอมแบบสดอะ happy มากเลยนะมื้อเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะลองเนื้อไทย เนื้อไทยเธอเซ็ต280กว่าบาทเงี้ยมันถูกมากนะ จริง เราเซตนี้แล้วลองดู ขอตัวไปกินก่อนนะ จะสั่งเซตเนื้อไทยมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนอกเรื่องนิดนึงนะเรื่องน้ำจิ้มอ่ะ ก็คือน้ำจิ้มอันเนี้ยให้ระดับกลางเป็นซีฟู้ดแซ่บ แซ่บนะโอเค แต่ตัวเนี้ย เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เป็นเนื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคล้ายๆอะไรคล้ายๆแจ่วอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้สีมาล่า
อืม
อร่อยมากอร่อยสุดๆน้ำจิ้มนี้นะจำไว้เลยอร่อยมากแต่ตัวนี้ก็อร่อย เกลือเขาก็มีนะ ส่วนมากกินเนื้อกินกับเกลือแค่เกลือก็อร่อยละเฮ้ยจะไม่ แกมันอร่อยจริงๆฉันจะสั่งเซตที่สองไปละ มาแล้วต้องลองให้หมด อร่อย มา โป๊กปากตลับเมตรเสร็จฉันแน่เสร็จฉันแน่เสร็จฉันแน่คืนเนี้ย <laughs>
อร่อยเสร็จอะไรก่อน
พามากินเนื้อไงเสร็จฉันแน่เสร็จฉันแน่
แหม
<laughs> แล้วแม่อันนี้เป็นเนื้อไทยเนาะ เนื้องัวก่อนใช่ไหม
ใช่
มาเป็นของไทยนะจ๊ะ
ไอ
เดี๋ยวมาลองกินกันว่าอร่อยไหม เจ้าเนื้อสวยนะ อันนี้เนื้อไทยสวยนะ
เหมือนใบตองเลย
feel แบบนี้เหมือนใบตองเลยเธอ น่ากินอยู่ นี่แหละ อร่อย แน่ๆเลยอาจจะเหนียวแม่ เธอดูดิไข่ดองอ่ะโอ้ my god อุ้ย อย่างเงี้ยตายดิ โอ้โหเยิ้มสุด แม่ ตายได้ตายเลยนะ ดูดิ อื้อหือ เนื้อไทยก็ดี ติดเหนียวไปนิดนึง ยังไงมันก็ต้องเหนียวนะเพราะมันคือเนื้อไทย ถามว่าอร่อยไหมรสชาติดีมากอร่อยสด นัว นัวเนาะ
อร่อยมาก
ตัดเลี่ยนด้วยกิมจินะคะ ดีอ่ะ
เป็นไงคือไหม นี่กับไข่
อร่อย
ไหนขอลองจิ้มหน่อย
มาลองชิมดู เป็นไง
มูลลิ้นอ่ะ
ตายได้ตายเลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จบการรีวิวกันแค่นี้นะ ยังไงใครอยู่ปงก็ลองมาชิมดู ฉันให้ร้านนี้แบบ10เต็ม10ความสะอาด ความสด ความอร่อย น้ำจิ้ม ดีหมดนะคะ เยี่ยมเลย เดี๋ยวฉันมาอีกแน่ ดี แล้วก็ไม่แพงด้วย ไหนบ๊ายบายหน่อยสิ
บ๊ายบาย